มาดู
ค่ะ ก็โมเมนตัมการขายตั้งแต่ต้นปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังดูดีนะคะ ก็ year to date เนี่ยเติบโตได้ตั้ง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะสำหรับตัวยอด pre-sale นะคะ การเปิดโครงการใหม่ๆของเขาเนี่ยทำ take up rate ได้ดีนะคะ ตัวแนวราบเองเนี่ยก็ทำได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะคะสำหรับการเปิดขายโครงการใหม่ ซึ่งยังไปได้ดีนะคะ ในขณะที่โมเมนตัมเนี่ยจะยังดูดีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ตุนมองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะโดดเด่นขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าตัวการเปิดโครงการใหม่ๆเองโดยเฉพาะแนวราบเนี่ยซึ่งรับรู้ได้ไวเนี่ยก็จะเปิดในแนวในครึ่งปีหลังค่อนข้างเยอะนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการโอนคอนโดใหม่ มีแผนโอนคอนโดใหม่ในปีนี้อีกสามโครงการนะคะ ก็เดี๋ยวอยู่ในไตรมาสหนึ่งเป็นชื่อว่า ตัวเอราวัณนะคะ อยู่เอราวัณอยู่ไตรมาสหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยอยู่ในไตรมาสสอง ไตรมาสสามนะคะ ทำให้ตัวโมเมนตัมกำไรของ AP เนี่ยก็น่าจะเป็นขั้นบันไดอย่างที่เราบอกนะคะ แล้วก็ทั้งปีเนี่ยก็ยังมองว่ายังทำ นิวไฮต่อเนื่องนะคะ AP เนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นการขายแนวราบค่อนข้างดีนะคะ ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาสองปีที่แล้วเนี่ย AP เนี่ยดูโดดเด่นกว่ากลุ่มเลยนะคะสำหรับการขายแนวราบนะคะ และแนวราบของ AP เนี่ยก็คือเป็นระดับกลางถึงบนนะคะ ซึ่งยอดขายเนี่ยยังสร้างได้ดีต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่แบรนด์แบรนด์ AP เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่ในตลาดนะคะ แล้วก็ ตัว reject อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ดูสูงนักนะคะทำให้ยอดขายเนี่ยยังทำได้ดีต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่ปีนี้เนี่ยจะเปิดโครงการค่อนข้างเยอะเลยนะคะทำ New High แล้วก็มากที่สุดในอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ประมาณ หกสิบห้า โครงการ มูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ ก็ยังมองว่า AP เนี่ยยังมีความน่าสนใจทั้งตัวยอดขายที่ทำได้ดีน่าจะเป็น catalyst ต่อราคาหุ้นได้นะคะ แล้วก็ พี อี เนี่ยก็ยังอยู่ระดับที่ไม่สูงนักนะคะ ประมาณ เจ็ด เท่า แล้วก็ปันผลเนี่ยปีละครั้งประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ระยะสั้นเนี่ยก็ยังมีปัจจัยบวกจากตัวปันผลที่ยังไม่ได้ขึ้น เอ็กซ์ ดี ด้วยนะคะ ปันผลเนี่ยเขาจ่ายประมาณ ห้าสิบ สตางค์นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้น เอ็กซ์ ดี จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ประมาณ สิบ พฤษภาคมนะคะ ก็
ครับ
อันนี้ก็ AP ตุนก็มองว่าระยะสั้นกลางยาวก็ยังดูน่าสนใจอยู่นะคะ ก็แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบสาม บาทค่ะพี่นิก
ครับผม แล้วก็ทางเทคนิคเองเนี่ย ราคาพักตัวลงมานะ จาก สิบเอ็ดบาทห้าสิบ เนี่ย พักตัวลงมาประมาณบาทกว่าๆเลยนะครับ ถ้านับโลด้วยเนี่ย ลงมาย่ำฐานอยู่ที่ สิบ บาท แล้วเริ่มมีการทรงตัวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาณระยะสั้นเนี่ยเริ่มดูดีสำหรับ AP แล้วก็อย่างที่ตูนบอกเลยคือ ปีนี้กำไรน่าจะทำ New High นะครับ โครงการใหม่ก็เปิดเยอะ ก็สะท้อนว่าเขาก็ต้องมองว่า demand เนี่ยมีสูง พี อี ตอนนี้ก็แค่ เจ็ด เท่า ปันผลก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วราคานี้น่าสนใจนะครับ
อืม
เอฟ เอส ไอ เอ ให้ราคาเป้าหมายของ AP อยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ เราหยิบมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้เลยสำหรับตัว AP ครับผม
เค